พี่หนุ่มครับ
ว่าอะไรคะ บอกเลยค่ะ
อ่า ได้เลยครับอยากถ่ายเชิญครับผม
คือช่วงนี้ผมอาจจะติดเกม ROV อยากมาเปลี่ยนเล่นเกมเป็น LOV บ้าง
ทำไมเขาเลือกฝั่งนี้จังเลย ทำไมเขาเลือกฝั่งนี้จังเลย
เต้ย ไม่ต้องขออนุญาตเขารออยู่ตั้งนานแล้ว
โอเค ฝั่งนู้นขอถ่ายรูปทีหนึ่ง
อ่าถ่ายเลยครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะหวังว่าจะสนุกกันเต็มที่แล้วนะคะ
ผมขออีกหนึ่งดอกได้ไหมครับ
อีกดอก ดอกไหนอีกคะ
เพิ่งคิดออกเมื่อกี้เอง
ยังไงคะ
เวลาเจอหน้าผู้หญิงคนนี้เขาชอบทำหน้าขึง ถึงคิดคิดถึง โอเคครับขอบคุณครับ
ตบมือค่ะ
ก็ฟินกันไปแต่วันนี้ก่อนจากกันคู่ โน่นี้ นะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรอะไร อย่ายอม ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวลงไปนี่เขาก็จูบกันแล้ว ครับคู่โน่นี้นะครับวันนี้โน่นี้บอกว่า ใจจริงอยากจะมีของขวัญมาให้กับแฟนคลับทุกคน
เชิญ
แต่เนื่องจากว่ากลัวเตรียมมาแล้วบางคนอาจจะได้ไม่ครบหรือไม่ถูกใจ
ค่ะ
ดังนั้น สำหรับโน่นี้เขาบอกว่าเดี๋ยวหลังจากงานเสร็จเขาจะถ่ายกับแฟนคลับของเขาคนละหนึ่งรูปทุกคน เป็นของขวัญจากโน่นี้
แล้วเรา
ใช่แล้วแต่ตอนนี้ เรามีเซอร์ไพรส์พิเศษ
อะไรอะไรมีอะไรอีก
มี มีผู้หลักผู้ใหญ่มางานของเรา
ครับ
อันนี้ไม่แน่ใจว่ามาสู่ขอหรือเปล่า แต่ว่าขอเชิญคุณพ่อพี่เต้ยค่ะ
อะไรไม่บอกเลยนอกสคริปต์ด้วย
เอ่อพ่อครับ
มีอะไรหรือเปล่า
ใครผลักพ่อขึ้นมาบนนี้ครับ
ใครพามาคะพี่ไก่อีกแล้วเหรอคะ
พอดี พอดีว่าพ่อเนี่ยเป็นเซเลบริตี้มากตั้งแต่ออกเอ่อสามแซ่บใช่ไหมคะ
ใช่แฟนคลับพ่อเยอะมากค่ะ
ใครรู้จักขับพ่อบ้างคะ
โอ้โห
เออ
เอาล่ะ
มันดี
ดีชอบ
สนุกอย่าลืมนะครับแฟนคลับโน่นี้เดี๋ยวออกไปด้านหน้าไม่แน่ถ้าเกิดจำนวนคนเยอะอาจจะรบกวนขอเป็นชุดละ ห้าถึงหก คน
อ่า
จับกลุ่มกันมาแล้วมาถ่ายเพราะเขาอยากจะถ่ายกับทุกคนจริงๆแต่กลัวว่ามันจะดึกเกินสำหรับทุกคนดังนั้นอาจจะขอสักห้ากลุ่มละห้าถึงหกคนนะโอเค
ใช่แล้ว ค่ะ
ครับส่วนคุณพ่อก็จะสู่ขอเชียร์ให้เลยสินสอดพ่อเอาเท่าไหร่ว่ามาครับ
เอาละค่ะวันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พ่อ ต้อง ยังไงคะ อ๋ออ๋อแม่อยู่นู่น ยังไงนะคะ ตายแล้วเอาอย่างนี้นะคะเวลาเราน้อย
เอออย่าไปชวนแม่เชียร์เขาขึ้นมาเลยให้มามีเขานั่งไปก่อน เกรงใจกันปะ
เอางี้เอางี้
เอางี้เชียร์
คะ
เอาเต็มที่เลยลูก
เอาไงนะคะ
ไม่ก็เมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าแบบคืออย่าอย่ายอมอะไรเงี้ย
อ่าอย่ายอม
ก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่บอกว่าคือจริงๆเชียร์เป็นคนกรุงเทพอะค่ะก็อยู่ในเมืองเจริญมานานบางทีก็อยากจะไปอยู่อำนาจเจริญบ้าง
โอเคโอเค เป็นที่รู้กัน ผู้ใหญ่ก็มาทั้งคู่ ก็เรียกว่ารับรู้ทั้งสองฝ่ายไม่มีอะไรน่าเกลียดแล้ว หลังจากนี้ก็ให้มันเป็นไปตามเอ่อเรื่องของกฎหมาย ธรรมชาติธรรมชาติขอบคุณมากค่ะ
เหมือนหมีหมีอยู่ในธรรมชาติเราก็อยู่ในธรรมชาติ
สวยงามกันไปกับสองคู่นะคะอ่ะจะจบได้ยังคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จบเพอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวรถหมด
แล้วดู เอาคุณพ่อขึ้นมาทำไมเอามา
พ่อโดนบังคับขึ้นมาครับ เอาผมมายืนทำอะไร
เอามาให้แฟนคลับคิดค่ะพ่อค่ะ
เออดีมากอ่ะ
เอาละค่ะตอนนี้ต้องขอบคุณนะคะทุกทุกท่านเลยนะคะพี่โน่นะคะพี่นินะคะพี่หน่องนะคะคุณพ่อนะคะพี่เชียร์นะคะพี่เต้ยนะคะแล้วก็พี่หมีด้วยที่สำคัญขอบคุณทุกท่านที่มาในงานวันนี้ด้วยค่ะ
อ่ะ ขอบคุณนะครับแล้วก่อนจากกันเดี๋ยวเราขอเซลฟี่หนึ่งรอบทุกคนหันด้านโน้น ทุกคนทำตัวให้ใหญ่ไว้นะข้างหลังนะทำให้ทุกคนเห็นนะ